ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลักตนา นอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไห ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ลุงขอถ่ายรูป
ขอบคุณคุณแม่ติ๋มนะครับ ที่ให้นางรำเราได้รำ ถวายปู่นะครับในงานแก้บน นางรำรวมตัวกันเป็นแถวครับเดี๋ยวถ่ายคู่กับเจ้าภาพหน่อย
นะครับถ่ายรูปนะครับกับเจ้าภาพกันก่อนนะครับ
นะครับ
ป้าด้วยไหมครับ ป้าแตนขอเรียนเชิญด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญป้าแตนด้วยนะครับ อยู่ตรงไหนเนาะมาแล้วครับนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเรียนเชิญป้าแตนนะครับให้ YouTube นะครับถ่ายรูปตรงหน้าองค์ปู่กับลุงพลใช่ไหม นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ถ่ายรูปร่วมกับเจ้าภาพก่อนนะครับคุณแม่ติ๋มใช่ไหมครับ เอาน้องพลอยหายไปไหนเนาะ โอ้นึกว่ามองไม่เห็น เอา ถ่ายหน่อย นะครับถ่ายให้หน่อยนะครับ ถ่ายให้หมดนะครับถ่ายให้หมด โอ้ถ่ายต่างแชะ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 เลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนางรำทุกท่านด้วยนะครับ ป้าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับป้ามายืนตรงนี้ก่อน เอาพี่รำก่อนเหรอ โอ้ถ่ายรูปแป๊บได้เหรอครับป้าแตนกับลุงเนี่ยครับ มาถ่ายเถอะมาเชื่อผมดิเชื่อผม มองกล้องดีๆนะครับ
พอดี
มี FC ผู้ใหญ่ใจดี
มีผู้ใหญ่ใจดีบอก ถ้าหอมแก้มสองข้างได้20,000ใช่ไหม
ได้10,000 ลุง หอมป้า ได้ไหมฝนตกใหญ่เลย เดี๋ยวผมหลบก่อนนะครับผมหลบผมไม่เกี่ยว ป้าทำใจดีๆนะครับต่อหน้าปู่ครับ เป็นสักขีพยาน
ยังไม่ถึงปี
นะครับนี่คือ โอ้โหลุงทำไมทำอะไร นะ ลุงทำไมให้ป้าพูดอย่างนั้น ฝนตกผมหลบก่อน นะครับ กล้องทุกตัวเป็นสักขีพยานนะครับต่อหน้าองค์ปู่
เดี๋ยว บอกก่อนนะครับนี่คือการแสดงนะครับ
หอมแบบไหนต้องหอมแบบไหน แบบไหน หอมแล้วนิ่งไว้นานแค่ไหน มันต้องมี ฟืด มีฟืดด้วยนะ
พี่ไม่ใช่เสียงกล้องพื้น
เดี๋ยวขอไมค์ก่อนไหมลุงพูดแล้วนะครับให้แสดงอย่างเดียว เอา นะครับหอมเอาเลยไหมครับคุณอิสระเอาเลย หอมหอมหอมนานๆ พอแล้วเหรอครับ
พอแล้วพอแล้ว
ป้าหอมลุงหน่อยป้าหอมลุงหน่อยนะ
พอแล้วปู่บอกว่าพอแล้วเดี๋ยวฝนจะตก
ครับเพื่อจะ 20,000จะได้20,000
เดี๋ยวลำเอียงเดี๋ยวลำเอียง นี่คือการแสดงนะครับย้ำนะครับ จิโกดูไว้เป็นตัวอย่างนะจิโกอยู่ไหน ครับ นี่ก็คือการ ที่เราได้แสดงออกนะครับถึงกับคนที่เรา
ถึงความรัก
นะครับอยู่ด้วยกันเนาะ ก็ ถ้าเป็น ชาวต่างชาติเนาะ เขายิ่งอายุเยอะนะครับยิ่งมีความรักกัน แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับแต่ต่างจากคนไทยเราเนาะ คนไทยเราเป็นยังไงพี่ ยิ่งแก่ยิ่งไม่อยากเจอใช่ไหม
โอ้ฮะ แม่เก็บตังค์มาเทปูนด้วย
เดี๋ยวก่อนนะลำก่อนเนาะเดี๋ยวให้เอาอีก 20,000
เดี๋ยวฝนจะมานะนางรำค่ะชุดเราเล่น3ชุดนะคะนางรำมาเลยค่ะเราจะปิดท้ายด้วยการ
คุณอย่างนี้ครับลำชุดที่สวยมากนะครับ
ตัว วันนี้วันมาดูรำก่อนเร็วแม่วันธนา
คุณพี่วันธนาครับลำชุดนี้สวยมากนะครับ อันนี้นะครับเป็นการลำบวงสรวงพญานาค
ป้ายอ๋อป้ายต้องมีคนจับ
นะครับ